แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉัน บอกแค่นั้นเล่นเอาใจสั่นไปทั้งตัว คุณแม่ก็โวยหัวใจก็เต้น
สวัสดีครับ เกษตรกรตัวน้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาปลูกต้นอะโวคาโดที่นานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดดินก่อนนะครับ เพราะว่าดินมีความแข็งมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนขุดเสร็จเลยนะครับ ผมจะใช้เศษขี้เลื่อยนะครับ ในการรองก้นหลุมนะครับ เพื่อให้เขาเป็นปุ๋ยแล้วก็ช่วยให้ต้นพืชนะครับ มีอากาศถ่ายเทปล่อยปลอดโปร่งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาปลูกอะโวคาโดกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นต้นอะโวคาโดที่ที่ใกล้จะตายแล้วนะครับ แต่ว่ายังยังไม่ตายนะครับผม ผมก็จะเอาเขามาปลูกแล้วก็จะบำรุงเขาด้วยปุ๋ยนะครับ เช่นใส่ขี้ไก่หรือไม่ก็ ขี้วัวก็ได้นะครับผม เราก็จะบำรุงเขาแล้วก็ใช้จุลินทรีย์นะครับ ก็ ก็น่าจะช่วยให้เขาเติบโตใหม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็ใช้ดินถมๆไปเลยนะครับผม นี่นะครับ เราถมๆไปเลย จากนั้นนะครับให้เรานะครับ ทำการเอาขี้เลื่อยนะครับ มาโรยด้านบนเหมือนเดิมนะครับผม นี่ สังเกตว่าผมจะเอาใบที่แห้งแล้วนะครับ ใบที่แห้งที่ตายแล้วเอาออกนะครับผม ส่วนอีกใบหนึ่งมันของมันยังไม่ตายนะครับ แล้วก็เอาไว้นั่นก่อนนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับขี้เลื่อยนะครับ เศษขี้เลื่อย ก็มาโรยหน้าอ่ามาโรยหน้าดินนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารดน้ำกันเลยนะครับผมนี่ เราก็จะรดให้ชุ่มเลยนะครับ เพราะว่าดินเขาขาดความชุ่มชื่นมาเป็นเวลานานนะครับเขาก็อาจจะแข็งหน่อยนะ แล้วก็ ลดไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ เราอาจจะลดใส่ปุ๋ยใส่จุลินทรีย์ก็ได้นะครับผม จุลินทรีย์น้ำชาวข้าวก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็เอา ปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับโรยเข้าไปนะครับ เพื่อกันแมลงนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งระบบน้ำหยดกันเลยนะครับ โอเคครับไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำหยดอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นหัวหยดอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดำเนินการทำในตอนหลังนะครับ อันนี้เป็นแบบปรับได้นะครับผม ปรับได้โดยใช้ ฝาขวดน้ำนะครับ นี่เราก็จะหยดใส่แบบนี้นะครับ เขาก็จะอยู่ได้สักประมาณวันสองวันหรือหรือว่าสามวันก็ได้นะครับผม แต่ถ้าอยากได้แบบนานกว่านี้ก็เราเราก็ใช้ขวดใหญ่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องเกษตรกรตัวน้อยด้วยนะครับ ผมลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉัน บอกแค่นั้นแล้วเอาจะสั่งไปทั้งตัว แม่ก็โวยหัวใจมันเต้นรัว